พี่รับสอนไหมครับ ผมอยากมีอาชีพ ต้องตอบลูกค้าเลยนะคะว่าทางร้านไม่ได้รับสอนนะคะ ลูกค้าที่ไม่ได้รับสอนไม่ใช่กลัวเขาจะไปแย่งลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ แต่การที่เราจะทำงานเป็นนั้นไม่ใช่สอนกันเดือน สอง เดือนแล้วเป็นเลยนะคะ เราต้องมีประสบการณ์กว่าเราจะได้แต่ละขั้นตอนอย่างต่ำๆต้องทำซ้ำประมาณ หนึ่ง ปีเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนถูสีขึ้นรูปแล้วแล้วก็บอกเลยว่าต้องฝึกฝนแผนกอื่นมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปีเลยล่ะค่ะ ขนาดช่างที่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องปรึกษากับคุณพ่ออยู่เลยนะคะ เวลาเจอปัญหาที่อัดไม่ติดงานหลุดลอกนะคะ ซึ่งการถูงานออกมาให้สวยคมชัดนั้นมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ทั้งอุณหภูมิอากาศนะคะ ความชื้น ร้อนเกินไปหนาวเกินไปก็จะไม่ได้งานตามที่ต้องการค่ะลูกค้า ทางร้านต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถรับสอนได้จริง ๆ ตามเหตุผลที่กล่าวมา กว่าเราจะมาเป็นเราในวันนี้เราก็ต้องทำงานเป็นลูกจ้างมา ห้าถึงหก ปีเลยล่ะค่ะ และคิดว่าคงไม่มีใครที่สามารถมาเรียนได้เป็นเวลา ห้าถึงหก ปีนะคะ เพราะว่าเอาเวลาไปเรียนอย่างอื่นจะดีกว่า และขอบอกอีกหนึ่งอย่างว่าน้ำยาเหม็นมาก ไม่รู้ว่าเหม็นอะไรเหม็นสุดๆ เหม็นจะเป็นลมเลยล่ะค่ะ และการทำงานนะคะ มันต้องใช้ประสบการณ์จริง ๆนะคะ อย่างเช่นการเขี่ยแบบนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนะคะ ต้องมือเบามากๆเลยล่ะค่ะ ไม่งั้นมันก็จะขาดเอานะคะทำเสร็จก็ต้องช่วยกันหาออเดอร์นะคะ ว่าของใครเป็นของใครนะคะ ร้อยบ้านก็ร้อยอย่างค่ะ ไม่ใช่งานที่สต็อกไว้แล้วก็จะแพ็คได้ง่าย ๆนะคะ สุดท้ายนี้ทางร้านต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เอ็นดูและอุดหนุนร้านของเรานะคะ ออเดอร์ของเรายิ่งมากวันยิ่งเยอะนะคะ ขอบพระคุณที่กลับมาสั่งใหม่นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับคำบอกต่อนะคะ ถ้าอยากดูขั้นตอนการทำงานแบบไหนของทางร้าน ก็สามารถขอเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินมีเวลาจะทำให้ดูนะคะ แล้วถ้าสิ่งที่แอดมินได้พูดไปไม่ถูกใจใครก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ